So many questions that I wanna ask you, but I can't find the reasons why. You always find a small excuse to leave. What's your excuse to make me cry?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นแกะกล่องรีวิวสำหรับคุชชั่นที่ปุ่นชอบมากๆในตอนนี้นะคะ แล้วก็มาส์กหน้าของแบรนด์เดียวกันนะคะ อยากบอกว่า2ไอเทมนี้เป็นไอเทมโปรดของปุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันให้งานผิวแบบฉ่ำวาวเกาหลีสุดๆเลย ถ้าใครชอบงานผิวดู glow กระจ่างใสฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ไม่มันเหนอะหนะเลยเนี่ย วันนี้ต้องดูคลิปนี้นะ คุชชั่นแล้วก็มาส์กหน้าที่ปุ่นพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า LIME ค่ะคุชชั่นจะเป็นประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจน่ารักสวยมากๆเลย อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสี rose gold นะที่ทุกคนเห็นทั้งหมด แล้วก็เห็นไหมคะที่ตัวตลับเนี่ยมีความเป็นเหลือบๆสี rose gold ด้วย รวมถึงมาส์กหน้าที่ปุ่นใช้เตรียมผิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ LIME ด้วยเช่นกัน เป็นไงล่ะเห็นไหมแพ็กเกจน่ารักสวยมุ้งมิ้งมากๆเลยใช่ไหมคะ คือใช้ดีทั้ง 2 ตัวมากๆ แล้วก็เป็นที่มาว่าวันนี้ปุ่นมารีวิวทั้ง 2 ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพราะว่าปุ่นว่าถ้าสาวๆที่ชอบงานผิวงานดูผิว glow สไตล์เกาหลี เนี่ยเรียกว่าเป็น glass skin ได้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ คือมันมีความวาวแบบสุดๆเลย อยากบอกว่าไม่ได้เหนอะหนะอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะที่ทุกคนเห็นเนี่ย เพราะว่าด้วยตัวนี้เขาทำงานผิวออกมาได้ดีมากจริง ๆนะคะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเราต้องไปดูกันในคลิปวันนี้เลย ปุ่นขอเริ่มที่ตัวแบรนด์ก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อว่าใครยังไม่รู้จักแบรนด์ LIME เนี่ยมีที่มาที่ไปนะ ก็คือมันมีความกิมมิคของชื่อเขานิดนึงนะคะ ปุ่นว่ามันน่ารักดี LIME like me better มันเป็นกิมมิคของคำเขานะคะ ก็คือมันเป็นความงามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ แบรนด์ตัวนี้นะคะเป็น made in Korea ทั้งหมดนะที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย รวมถึงมีตาสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะบ่งบอกว่าเป็นของแบรนด์ LIME จริงๆ แบรนด์ LIME เน้นในเรื่องความปลอดภัยของผิวเป็นหลักนะคะ ก็คือสารสกัดที่เขาใช้เนี่ยจะมาจากธรรมชาติ แล้วไม่ว่าจะเป็นมาสก์หน้าหรือเป็นคุชชั่นเนี่ยไม่มีน้ำหอมเลยนะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าเนาะตัวคุชชั่นนี่อยากจะบอกว่ามันมีความเด็ดดวงมากๆเลยนะ ปกติตัวปุ่นเองนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้คุชชั่นมากๆอยู่แล้วนะในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยปุ่นจะใช้คุชชั่นเป็นหลักนะคะ เพราะว่าปุ่นรู้สึกว่ามันให้ความสบายที่ผิวใช้งานง่าย แล้วก็ไม่หนักหน้า เนื้อสัมผัสเนี่ยเบาบางดี ก็เลยหลังๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ เพราะปุ่นรู้สึกว่าเนื้อรองพื้นมันค่อนข้างหนักเกินไปสำหรับผิวปุ่นนะ คุชชั่นของ LIME ที่ปุ่นพูดอยู่นี้นะคะ ก็คือรุ่น Real Cover Pink Cushion นะคะ ตัวนี้นอกจากแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นกล่องของเขานะคะ ที่มีความสวยงาม rose gold มากๆเลยนะ ดูหรูหราน่าใช้สุดๆสำหรับคุชชั่นตัวนี้นะคะ ที่เด็ดๆอยากแนะนำเลยก็คือตัวนี้มี SPF 50 PA บวกบวกบวกเลย ก็คือใช้แทนกันแดดได้เลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ขี้เกียจไม่อยากลงอะไรเยอะๆเนี่ย เพราะว่าเขามี SPF ที่สูงนะคะ สามารถใช้แทนกันแดดได้สำหรับบางคนที่ยังมีความรู้สึกกับคุชชั่นว่ามันเหนอะหนะหนักมันไม่ติดทนอะไรแบบนี้อยากให้ลืมภาพเก่าๆไปได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น texture ที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยไม่มันเลย แล้วมีความเกาะผิวดี แล้วก็ให้งานฉ่ำวาวสไตล์เกาหลีสุดๆ ถ้าใครชอบงานผิว glow แบบ glass skin หรือว่างานฉ่ำวาวเนี่ยปุ่นว่าต้องใช้ตัวนี้เลยนะ ที่สำคัญนะคะ ไม่มีความมันบนหน้าเลยที่ทุกคนเห็นวาวๆแบบนี้คือไม่มันแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะคุณจะมาทดสอบความมันให้ดูกันบ้างนะคะ จะได้รู้กันไปเลยว่าที่เห็นวาวๆแบบนี้หน้ามันมันหรือเปล่า คือเห็นอย่างเงี้ยมันแค่วาวๆแต่ว่าสัมผัสเนี่ยแห้งสบายมากๆ ไม่มันเลยค่ะ และในคุชชั่นตัวนี้เขามี calamine powder ซึ่งมันจะทำให้คุชชั่นเนี่ยติดทนนานตลอดวัน แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีถึง 3 เบอร์ด้วยกันนะ เบอร์ที่ปุ่นมีอยู่เนี่ยก็คือเบอร์ 20 กับ 25 นะคะ ที่ปุ่นใช้ในวันนี้ก็คือเป็นเบอร์ 20 นะคะ ให้งานผิวฉ่ำวาวแต่ไม่มัน คือมันตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับอันเนี้ย เพราะปกติถ้างานผิวฉ่ำวาวเนี่ยมันมาพร้อมกับความมันแล้วก็เหนอะหนะไม่ติดทนหลุดลอกระหว่างวัน แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นเลยนะคะ คือกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆ แม้กระทั่งว่าปุ่นน่ะทดลองทาที่แขนนะ แล้วก็ไปอาบน้ำทาสบู่ ปรากฏว่ามันยังติดอยู่ที่แขนแน่นอยู่เลยจ้า คือติดทนดีมากๆนะคะ รุ่นนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ดี แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศร้อนแบบบ้านเรา เพราะมันไม่ทำให้หน้าเรามันเหนอะหนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปกปิดดี วันนี้เนี่ยปุ่นไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ใดๆ แป้งก็ไม่ได้ตบเพิ่มเลยนะคะ คือเป็นงานผิวของคุชชั่นตัวนี้ล้วนๆ พูดมาเยอะนะคะว่ามันดีมาก แต่ที่ยังไม่เห็นลงกับที่ผิวเนี่ยทุกคนจะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า before after ในการลงคุชชั่นตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โห การปกปิดดีมากเลยทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็สีนะบางคนที่กลัวเรื่องคุชชั่นว่าสีจะเทาไหมปุ่นว่าตัวนี้ไม่เทาเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสีที่ออกแบบเข้ากับผิวเราอะค่ะ ผิวของคนเอเชียก็คือจะออกเหลืองๆหน่อย มันจะไม่ออกอมชมพูที่จะทำให้หน้าเราดูเทาอะไรแบบนั้นนะ ปุ่นจะลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะว่าเนื้อเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะคะ ปุ่นว่าไม่ต้องคอนซีลเลอร์เลยอะเรื่องการปกปิดนี่ดีมากนะคะ แล้วก็คนที่กังวลเรื่องน้ำหอมนะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เนี่ยพอลงไปปุ๊บนะคะ มันแทบจะกลืนไปกับผิวเลยอะทุกคนสบายผิวมากๆ ไม่รู้สึกว่าหนักเลย ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นว่ามันดูวาวๆฉ่ำๆเนี่ย จะคิดว่าเฮ้ยมันจะหนักหน้าหรือว่ามันจะเยิ้มๆไหมไม่เลยนะคะ คือมันเรียกว่ากลืนไปกับผิวเลย คือเกาะผิวดีมากๆเลยอันนี้นะ ก็เห็น before กับ after ของคุชชั่นตัวนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ่นจะมาทดสอบความติดทนแล้วก็งานผิวของตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าตั้งแต่ทาแล้วก็ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสภาพผิวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ที่ปุ่นแต่งด้วยคุชชั่นตัวนี้มาเนาะจะเห็นว่ายังดูเป็นงานผิวที่สวยฉ่ำวาวดูสุขภาพดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็จะมาทดสอบความมันให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะมันไหม เนี่ยเอาตรงที่วาวๆนี้เลยนะ สังเกตได้นะว่าเนื้อคุชชั่นไม่ได้หลุดลงมากับตัวกระดาษซับมันเลยเนาะจะเห็นว่ามันมีความมันที่แบบ น้อยมากๆ หรือเรียกว่าแทบไม่มีเลยดีกว่า ปกติบุญก็ไม่ค่อยเห็นคุชชั่นที่มันติดทนแล้วก็งานผิวสูงขนาดนี้นะคะ ตัวนี้มันทำได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆ โอเคค่ะสำหรับคุชชั่นเนี่ยทุกคนคงจะเห็นแล้วนะว่ามันเลิศมากแค่ไหน เพราะว่ามันเหมาะกับสภาพอากาศร้อนของบ้านเรามากๆเลย อีกหนึ่งไอเทมนะคะที่เป็นไอเทมโปรดของปุ่นอยู่แล้วนะคะ นอกเหนือจากคุชชั่นเนี่ยปุ่นก็จะเป็นคนที่ชอบมาสก์หน้าด้วย และแบรนด์ LIME เนี่ยเขาก็มีมาสก์หน้าด้วยนะคะ คือมีความแบบเป็นสีพาสเทลดูแบบมุ้งมิ้งกระจุงกระจิงมากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆ แค่เห็นห่อเนี่ยก็คืออยากใช้แล้วอะตัวนี้นะคะเขามีมาด้วยกันทั้งหมด 4 สูตร 4 สีอย่างที่เห็นเลยนะ มันจะมีสูตรที่ช่วยในเรื่อง whitening เพิ่ม moisturizer ให้ผิว แล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับ รวมถึงช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะสำหรับมาสก์ตัวนี้นะ ความดีงามที่ปุ่นชอบมากๆเลยนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นค่ะ คือให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากแต่ไม่เหนอะหนะเลย มันจะมีมาสก์บางแบบนะคะ ที่มันชุ่มชื้นดีแต่มันเหนียวหน้ามาก แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหนอะหนะเวลาหลังมาสก์นะคะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลย คือมันเป็นน้ำ essence ที่มีความใสนะคะ แต่ให้ความชุ่มชื้นสูง แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์ผิวได้ดีนะ อย่างเช่นวันนี้ปุ่นใช้ตัวกระชับรูขุมขนตัวนี้นะคะคือหลังมาสก์ไปเนี่ยรูขุมขนเนี่ยเล็กลงด้วยความบางเบาของ essence เนี่ยปุ่นว่ามันเหมาะกับสภาพผิวในเมืองไทยมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาสก์หน้าเนี่ยอากาศมันร้อนเนี่ยถ้าอะไรที่มันเหนอะหนะหน้ามากเนี่ยเราจะรำคาญแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นเลยก็คือมันมีความบางใสแต่ให้ความชุ่มชื้นที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆเลยกับอากาศร้อนในบ้านเราและปุ่นว่ามาสก์ตัวนี้มีความอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีกลิ่นน้ำหอมใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตอนมาสก์ลงไปมันจะมีมาสก์บางประเภทนะที่เรามาสก์ลงไปแล้วเรารู้สึกแสบหน้านิดๆเวลาเราเป็นแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราโดนมาสก์ไปเนี่ยมันจะแสบๆใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยไม่แสบเลยก็คืออ่อนโยนดีมากๆ ซึ่งปกติเนี่ยปุ่นจะใช้มาสก์ในการมาสก์ก่อนนอน หรือว่ามาสก์ก่อนแต่งหน้าในตอนเช้านะ ถ้าเรามาสก์ก่อนนอนเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ดีมากนะคะ หรือถ้าเรามาสก์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยจะทำให้เราได้งานผิวที่ดูสุขภาพดีดูผิว glow ฉ่ำวาวสุดๆ เหมือนวันนี้นะคะ ที่ปุ่นมาสก์ก่อนที่จะลงคุชชั่นให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย จะเห็นว่า มันให้งานผิวที่ดีมากๆเลย ตัวเนี้ยเขาทำแผ่นมาสก์ออกมาดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็มีความเก๋ไก๋ตรงที่มาสก์เป็นสีดำด้วยนะคะ ขนาดแผ่นมาสก์ของเขาเนี่ยมีขนาด 0.3 มิลลิเมตรนะ ตรงนี้จะทำให้ดูดซับตัวเนื้อ essence ได้ดีมากกว่ามาสก์ปกตินะคะ อีกอย่างที่ชอบเนี่ยคือมาสก์เขามีความนุ่มสบายผิวนะคะ ไม่รู้สึกระคายเคืองผิว และมีความเกาะหน้าดีมากๆ คือเรียกว่าเรียบเนียนไปทุกส่วนเลย แล้วก็เขาให้น้ำ essence มาได้เยอะไม่ห่วงไม่กักเลยนะ เรียกว่าชุ่มฉ่ำมากเลยทีเดียว น้ำที่เหลือเนี่ยนอกเหนือจากทาหน้าแล้วนะคะ เรายังสามารถเอามาทาข้อศอกหรือบริเวณที่ด้านแห้งบริเวณลำตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะ เพราะว่าให้มาเยอะจัดเต็มมากๆ พูดถึงมาสก์ตัวนี้มาแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงอยากจะเห็นแล้วเนอะว่ามันใช้ดีหรือเปล่า ปุ่นมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ แต่ก่อนจะเอาออกนะคะ ปุ่นจะให้ดูว่ามาสก์เนี่ยมีความเกาะติดหน้าดีมากตลอดเวลา 15 นาทีนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นดีมาก ผิวดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ดูผิวอิ่มฟูดีมากเลย โดยเฉพาะรูขุมขนเนี่ยค่ะ ตอนแรกมันก็จะดูบานออกเนอะ ตอนนี้ดูกระชับขึ้นอย่างรู้สึกได้นะคะ โอ้โห น้ำออกมาเยอะมาก ดูสิคะ มีความสดชื่นแล้วก็สบายหน้าไม่เหนอะหนะหน้าเลย โอเค เดี๋ยวปุ่นจะเอาที่เหลือเนี่ยมาทานะคะ ก็เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับประสิทธิภาพของตัวมาสก์ตัวนี้เนาะนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าปุ่นชอบ 2 ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ LIME มากๆเลย เรียกว่ามันเป็นงานผิวดูผิวสุขภาพดีฉ่ำอิ่มน้ำสุดๆเลยนะ แต่มันยังให้ความแห้งสบายไม่หนักหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นมาสก์หรือคุชชั่นของเขานะคะ ปุ่นว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับสภาพอากาศร้อนแบบบ้านเราเลยสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ตัวนี้นะ เดี๋ยวปุ่นจะแปะรายละเอียดของเขาไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันได้แล้วก็วิดีโอนี้นะปุ่นมี GIVEAWAY ด้วยนะคะ เป็น GIVEAWAY ของ มาสก์ LIME ตัวนี้ จะได้ไปทั้งหมด 4 อันแบบนี้เลยนะ แต่กติกาเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูที่ description box ได้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ปุ่นจะแปะกติกาไว้ รีวิววันนี้นะคะสำหรับไอเทม 2 ตัวนี้ของ LIME นะคะ อยากบอกว่าเป็นไอเทมโปรดของปุ่นมากๆเลยนะ แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้กัน ปุ่นว่าเขาทำผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าอาจจะยังไม่เคยใช้เนาะก็อยากจะให้รีวิวในวันนี้เป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ยังไงถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ให้ปุ่นด้วยนะคะ อย่าลืมมาเล่นเกม GIVEAWAY กันนะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างเลย จะได้มาทั้งหมด 4 ตัวแบบนี้เลยเอาไปลองใช้จะได้รู้ว่ามันดียังไงนะ โอเคสำหรับวันนี้ปุ่นก็ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
My love was lost when you came and took it all.